ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผม อ่าวันนี้มานะครับหลังเลิกงานนะครับมาที่ บ้าน อาจารย์ใหญ่ด้านกุลงนะครับ อยู่หรือเปล่าไม่ทราบเห็นแต่ลูกชาย ไล่ วัวนะครับเข้าคอกอยู่นะ โอ้เป็นยังไงบ้างเนาะมีใครอยู่หรือเปล่าบ้านนี้ อ่ะ โอ้มันจะอ้วนอ้วนสวัสดีครับอ้วนเออ เป็นไงเพิ่งไล่บัวเข้าคอก ฮะ เอาแล้วครับ พ่ออูดไม่อยู่นะครับ เออ เดี๋ยวถามเจ้าอ้วนก็ได้หรอกวันนี้มี ของดีอะไรยังไงอ้วนเป็นไงอ้วน
ครับ
พ่ออูดไปไหน
ไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวไหน
พิษณุโลก
โอ้ไปพิษณุโลก เออ ไม่คิดถึงนกถึงหนูเลยตอนนี้นะฮะ มีของดีไหมช่วงนี้ได้ไหม
ได้ สองสามตัว
เออใครต่อได้อ้วนหรือ
พ่อ
พ่ออูด ตัวไหนบ้างล่ะต่อได้ตัวนี้ เจ้าอะไรบ้าง มีเฉลยเจ้านั้นไหมคำแคนเป็นไงบ้างคำแคน ยังอยู่ไหมเจ้าคำแคน
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วครับ
เอาโดนอะไร
เอี่ยว
โอ้ <laughs> เหี่ยวเข้า
ครับ
โอ้เรียบร้อยเลยมันได้เฉลยกี่แต้มนะมาอยู่นี่เซียนอ้วน
ได้สองสามครับ สามแต้ม
ได้สามแต้ม
ครับ
เลยเสียชีวิตก่อน
ครับ
โอ้
ก็
ไปดูในกรงรวมนี่ยังไง โอ้ครับอาจจะมาดูนั่นหน่อย มี ตัวเดียวครับเฉลย ไหนล่ะเฉลยเจ้าอมแคนไหมไอ้อ้วนตรงไหน โซน โอ้ ติดลมแล้วมั้งพ่ออุดไปกี่วันแล้วพ่ออุดอ่ะ อ้วน
ได้ได้สองวันครับ
สองวันแล้วโอ้เงียบหายเลย โดนเหยี่ยวเข้า
ครับ
คำแคนเรียบร้อยเลยโอ้เสียดายครับ นก ไหนล่ะเฉลยมันนะ จำได้ไหม กงได้ทำให้กงพ่ออุ่น
ทำครับ
ทำอยู่เนาะโอ้ย ไม่เห็นอาจารย์ใหญ่วันนี้ ไหนล่ะอันนี้ยังไงนี่ตัวไหนนี่เฉลยตัวไหนนี่
อันนี้ไม่รู้ตัวไหน
โอ้ มันเละอย่างนี้อ้วนแต่ว่า สีดีอยู่แต่ว่า ตัวไหนคือตอนนี้คือไม่รู้เลย
ครับ
ไหนล่ะเล่นตัวไหนตัวนี้พ่ออุดเล่นตัวไหน เจ้าอะไรนะ
โคราชครับ
เจ้ากักไหม
ก็
เจ้าอะไรนะ
เจ้ากักให้ แกให้หลานไป
โอ้
บ้านหนองกรุง
ฮะ
ให้หลานไปบ้านหนองกรุง
น้องกุ้งไหน
นี่ครับ
โอ้ในเขาสวนกวางนี่
ครับ
เหลือตัวไหนที่นี่
เหลือเจ้า
เอ้าตัวนี้ไม่ใช่เจ้าคำแคนใช่ไหมนี่
โคราช ไม่ครับ นกใหม่
ไม่ใช่เฉลยมันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เหรอเอ้า
นี่นกใหม่
เฉลยตัวไหนนี่ ไม่ทราบอีก เออครับ สนุกดิ้นแล้วครับผมนกใหม่ถ้าอยู่กรงกว้างๆแบบนี้ นะครับจริงๆมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับนกใหม่
ได้มา ที่เดียวกันกับเฉลยเจ้า ปุกเล็ก
อืม บ่อต้นมะขามไหมได้มาเพิ่มไหมบ่อต้นมะขาม
ไม่
ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ได้ไป
อ่า นี่แหละนกต่อตัวนี้ตัวไหนเนาะ
นี่
เอากรงสูตรใหม่อีกเลยนี่ ทำไมถัก เอ้อ้วนเขาอวดทำทรงใหม่เหรอเอ้ยทำไอ้ถักใหม่เหรอ
ครับ ทำใส่ตัวนี้
โอ้ ถักถักด้วยอะไรนี่ หวายหรือเปล่าหรือไม้ไผ่เฉยๆอ้วน
ไหวครับ ไหว
หวายเนาะ
ครับ
โอ้ เออเพิ่ม
มีแต่เฉลยตัวนี้หมด
นะ
มีแต่เฉลยตัวนี้
เฉลยตัวนี้เจ้าอะไรนี่
โคราช
โอ้ <laughs> เฮ้ยทำไมมันหายไปหมดแล้วนกตอนนี้ โดนเหยี่ยวไป อ่า โอ้เฉลยเจ้าโคราช โอ
มีแต่เฉลยเจ้าโคราชหมด
้ ไม่อยากเห็นเฉลยเจ้าไอ้นั่นนะคำแคน <laughs> จำไม่ได้
ไม่รู้ตัวไหนครับจำไม่ได้
อืมจะนกใหม่เลยนะครับนี่ตอนนี้นะ
แต่นกใหม่
นกใหม่ล้วนๆเลย อ่าแสดงว่าเหลือแต่เจ้าโคราชอย่างเดียวที่เป็นนกหลักตอนนี้ใช่ไหมอ้วน
ครับกับเจ้าปกเล็ก
อ๋อ
ก็เจ้าสุดหล่อ
อ่าสุดหล่อ อืม อืม
ตัวนี้เฉลย บ่อเดียวกันกับ
อ่า
เจ้า เนี่ย
เออ ไม่ใช่ถักเฉพาะตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยน
ทำใส่ตัวนี้โดยเฉพาะ
ฮะ
ทำใส่ตัวนี้โดยเฉพาะ
ตัวนี้มีของดีอะไรอ้วน คารมจัดจ้านไหม
จัด
เดี๋ยว ดูครับถักเป็นลาย
จัดทุกตัวที่
จัดทุกตัว
ที่แกเก็บไว้
โอ้ อันนี้แทนเชือกหรือเปล่าอ้วนหรือว่ายังมีเชือกอยู่เอาตัวนี้ถักเป็นแทนเชือกเลยใช่ไหม
มีเชือกครับ
มีอ๋อมีเชือกอยู่แต่ว่าถักไว้เพื่อความ แน่นมั่นคงขึ้นไปอีก อืม ส่งไปบ้างหรือยังส่งไปต่างจังหวัดหรือยังลายนี้
ส่งครับ
ส่งนี้
อันนี้ยังครับ
อ๋อลายนี้ยังไม่ได้แบ่งไปใช่ไหม อ่าแสดงว่าตัวนี้เด็ดสุดแล้วนี่ถ้าอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าเฉลยตัวเจ้าโคราช
ครับ
อ่าไหนๆมาดูซิมันเด็ดยังไงมาที่สว่างสว่างหน่อยสิ
เชื่อว่ามีทุกอย่าง
ฮะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ครับ
มีคู่อ่างไหม
มี
คู่อ่างก็มีอีก อ่า
ตัวนี้ก็บ่อบ่อเดียวกัน
มา
ตัวนี้ก็บ่อเดียวกัน
อ่าตรงนี้มีไหมนี่แขวนได้ไหมนี่ตรงนี้ ดูหน่อยสินกมีทุกอย่าง
โอ
อ่าให้เลือกสรร้ อ่า โอ้ยังสูงอยู่ อืม นี่แล้วมีทุกอย่าง
ครับ
อ่าอ่างก็มี อ่างกี่คำ
สองคำ
อ่างสองคำ อืม ใครต่อได้นี่ไอ้ไอ้
พ่อ
พ่ออุดต่อได้
ครับ
เออ หมานจังเลยเราจะกลับมาวันไหนพ่ออุดทีนี้
คิดว่าไปสามวัน
ไปสามวัน
ครับ
ไปเที่ยวภาคเหนือแล้วครับพิษโลกครับ ใครอยู่แถวพิษโลกก็ รับรอรับแกหน่อยนะครับ <laughs> เนาะอ้วนเนาะ
ครับ
อ่า นี่มีทุกอย่างเลยตัวนี้เลือกสรรได้อยู่กรงสวยกว่าเพื่อน นะครับ โอ้เป็นนกกี่กุกอะเซียน
กุกเดียว
กุกเดียวขันหรือยัง
ขันครับ
ได้มานานหรือยังประมาณ
ยังไม่ถึงอาทิตย์หรอครับ
ยังไม่ถึงอาทิตย์
ครับ
โอ้แสดงว่าล่าสุดเลย
ครับ
ล่าสุดได้อยู่กรงสวยอีกเป็นตัวที่ตามหรือว่าเพิ่งได้ยินว่าตัวนี้
ตัวนี้เพิ่งได้ยินแกไปตามตัวนี้
อ๋อ โอ้ แกไปตามตัวนี้เอ้า แสดงว่า ได้ตัวนี้ก่อนเหรอ
ได้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ไป
ไปเจอ
แล้วก็ได้ไปเจอ
อืมบ่อเดียวกันเลย
ครับ
อืม อืม ก็น่าจะคล้ายๆกันนี่แหละผมว่า หาง <laughs> อ้วนเนาะ
ครับนี่ก็ขันแล้ว
อ่าขันแล้วครับไม่เป็นไรครับหางหัก เท่านี้ไม่มีปัญหา อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าแตกอย่าพังแบบหัวแตกจมูกแตก นะครับหรือว่าลายตรงลายคอพัง อันนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนโอ้ อันนี้คารมดีเหมือนตัวนั้นไหมวัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยอ่าเพราะว่าตั้งใจไปตามตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็เลยได้ตัวนี้มาแล้วไปเจอตัวนั้นทีหลังอีก
ครับ
เศษเจ้าโคราชอีก ทั้งคู่
ครับ
เออ เอา ครับผมไม่เจออาจารย์ใหญ่วันนี้ไม่เป็นไรครับยังดีที่
มีแต่
จะอ้วนอยู่
บ่อมีแต่บ่อนี้ มีหนึ่งสองสามสี่ตัว
บ่อด้วยกัน
ครับ
สี่ตัวเลย
ตัวนั้นสู้นกแล้ว
ฮะ
ตัวนั้นสู้นกแล้ว
ตัวนั้นได้มาก่อนไหม
ได้ก่อน
เทียบครูไหม
โอ้
ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ อ่า ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิ อ่า เทียบครูแล้วบ่อส่วนไหนนี่อ้วน
ตรง เนี่ยข้างล่างครับมา
อืม สี่ตัวนี้ตัวไหนได้ก่อนตัวนั้นเนาะได้ก่อนใช่ไหม
ตัวนี้ครับ
ได้ก่อนประมาณ
นี่เป็นเฉลยเจ้าปกเล็ก
ประมาณ
ตอนออกพรรษาครับ
หืม อ๋อช่วงออกพรรษาเมื่อกี้นี่
ครับ นี่เจ้าหน้าหล่อ
เอาเจ้าหน้ารอสู้ยังไงเนาะทีนี้ อ่าเทียบ
เอา
อ่า
เทียบกับตัวนี้ก็ได้
เอาเอาเอา ให้ดูครับ นั่นแหละตรง เออลวดได้ไหม <laughs> ยายตีลังกาลงมานะ เออ
ต่ำอีก อันนี้
งานมาละมันตีลังกาลงมาดิ เอาจริงครับพี่น้องครับ อืม อืม โอ้บ่อเดียวกัน ครับสู้ยาวๆเลยนะครับนก อ่าตอนนี้ก็คือถ้าขู่แบบนี้คืออยู่แล้วไม่ค่อยดิ้นแล้วใช่ไหมอ้วน
ครับ
มาแรกๆนั้นดิ้นปกติ
ครับ
อ่า อ้าวเดี๋ยวไปดูตัวดีกว่าครับนก โอ้ ครับเนี่ยไม่ธรรมดานะนก ตาแดงเถือกเลยครับพี่น้องครับนกตัวนี้ ถือว่าผ่านเลยนะครับนกตาแดงๆนี่คัดเลือกไว้เลยครับพี่น้องครับ นะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับนกที่ ตาแดงๆนะครับ โอเคเลยครับ สุดยอดครับ ตูดเหลืองนะอ้วนเนาะ
ครับ
ขนเหลืองขนอะไรเลยนะครับนี่ อ่า อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็ อ่าแต่ละปีเราก็ได้เฉลยอยู่แล้วแหละอ้วนเนาะอ่าเพียงแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนเราจะเจอแบบแบบนี้ก็ดีไป
ครับ
นะครับ บางตัวก็ได้มาก็ดิ้นอย่างนี้ก็ไม่ผ่านมันก็ต้องได้คัดครับพี่น้องครับนี่แหละมันถึงต้องได้ คัดเรื่อยๆนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพ่ออุดมาแล้วจะมาเยี่ยมใหม่นะอ้วนเนาะ
ครับ
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นเกียรติผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดเรียนทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับอ้วน
นี่ครับ